ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟทบนะครับ ครับผมก็จะมาในเรื่องของการ สร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมพร้อมโครงหลังคานะครับ